คนแหลก เว้ย เอาฟ้าเขียวไปน้ำผัก หนีน้ำไปตำซาเลย
อืมชื่นใจไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชื่นใจไหมกินน้ำเย็น
ออดดิส วิ่งวิ่งเร็วถึงนี่เลย
ค่ะ โอ้ พี่มาแล้ว
วิ่งวิ่งไม่ยอมหยุด
ค่ะ
แต่แต่ตังวิ่งนะมันแซงบอกมันแซงมันฉันเตียนได้
อืม
เพราะว่าบิลิสบายแต่ให้ลิสาเขียว
อืมชาเขียวทำให้วิ่งเร็ว
ไม่ใช่แล้วก็ได้แต่มันทำให้วิ่งได้นานเลย
อืม
สมมุติที่ดู
ชาเขียวหรือใบกระท่อมฮึ
ระวังรถนะครับ
<laughs> รถรถบัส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 
ไม่เหนื่อยเลยครับ
แน่ใจนะ สอนพ่อหน่อยวิ่งยังไง
เอ้ยพอวิ่งข้ามกำแพงจะวิ่งไปหากิ่ง
พ่อจะได้ผอมหน่อยแล้วเด้อ พ่อจะได้ผอมหน่อย
ดูสิสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เหนื่อยเลย โอ้โห ไม่เหนื่อยเลยเนี่ย
จบมาแล้ว
ไหนได้อะไรมากินครับ
เด็กโค้กกับน้ำเย็นเออ
เรียนล้วนดูน้ำก็ทำเรียนได้ แค่นี้แหละ
ชื่อให้หน่อยให้แตะให้หน่อยแตะ
แค่นี้ เอาวิ่งเร็วแค่นี้แหละ
อืม
เฮ้ยเหนื่อยอะ
ไม่มีแล้ว
เจ็บหน้าอก
อืม
โอ้ หน้าไปกันจ้าคุณแต่มาก
ใช้แรงหมุนอีกนิดนึง
กี่บาทแล้วพี่บาททั้งหมด
หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้เออ
ผมพอไหนเป็น ไม่ไหว เต็มเต็ม เยอะมาก
อ่อนนี่แหละแลน ไออ่อนนี่แหละ ไม่ติดรอบ
ให้พ่อทำให้สิ
วิ่งวิ่งไงไม่ได้
วิ่งเร็ว
ว่าไปเล่นไปกันค่ะ โอ้ดีเลย บอไม่ได้แข่งแดน
นะจ๊ะ พี่ว่าจะปั่นแล้วพี่จะลองปั่นนะ
ไอ้ไอ้ต้นที่เหลือคนต้องชนะ นู่นไป ไม่ว่ามันแข่งกัน ไม่ว่าผู้หญิงไปเป็นชาย
บาสเข้ามาค่ะบาสเข้ามาลูก
ดื่มน้ำก่อนให้มันเยอะๆเลยให้มันแซง
อย่าดื่มเยอะ ยิ่งจุก ยิ่งดื่มเยอะ ยิ่งจุก ไม่รู้การวิ่ง
ต้องไม่รู้ติดอะ
การวิ่งคือห้ามกินน้ำเยอะเกินไปมาเที่ยวรองเท้าวอร์มร่างกายให้พร้อม
มันไม่ใส่แบบนี้ติดเหรอ หลุดออกมาใช่ไหม
ให้บอยบอยตัวสีแดง
อะไรเนี่ยทำไมต้องเล่นด้วยเนี่ยพี่ว่าจะปั่น
ไม่แทนเธอ
อ่า
บอสรอไปด้วย
ได้เลย
เดี๋ยวบอสบอส แซงแล้ว
เริ่มมา
เบานะครับเบาๆนะครับลูก
อ่าลืมแล้วลืมแล้ว
เบาๆนะลูกนะเบาๆนะครับ
เอาตักไปให้พ่อแม่นะ เดี๋ยวจะรอ
เราเรา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เห็นไหมสุดท้ายก็กลับมา เขาไม่รู้ทาง
แอปตัวทานเหรอ